สวัสดีครับ มาอยู่กันที่สนามพุทธบูชานะครับมาดูเหลี่ยมซ้อมนะครับเหลี่ยมนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับโดตะยุทธนะครับ ฝั่งนู้นเนต นิก
หัวเท้าหัวเท้าหันมาหนีแล้ว
แล้วก็
หันมานี่หันนี่หันกล้องมา
ซุปเปอร์เท่นะครับเอาละครับปาเตี้ยปาเตี้ยยังไงครับปาเตี้ยซ้อมตีครับโอ้โหเรียบร้อยครับไม่ถึงหรอกครับสูงขนาดนั้นครับ เอาละครับมาดูเหลี่ยมซ้อมนะครับเป็นเหลี่ยมเซลฟี่นะครับเหลี่ยมนี้ครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับเป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับเสิร์ฟฟรีมีบล็อกนะครับ จานยุทธเสิร์ฟไปออกครับตรงนี้ครับ นี่นะครับมาดูซุปตาฝั่งทนครับ ก็บอกว่าซุปตาฝั่งทนครับ เอาละครับเปิด ยกขึ้นไปครับตะ โอ้โห ซุปเปอร์เท่ครับเกี่ยวไม่ติดครับ นี่ครับเก็บซ้อมก็จริงนะครับ สนามนี้นะครับ ครับ5-5ครับ การยุดเสิร์ฟไป นิกเปิดซุปเปอร์เท่ยกขึ้นมาปาดออกครับลูกนี้ครับโอ้โห ซุปเปอร์เท่ครับอัดแรงมากครับลูกนี้ออกครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จานยุทธเสิร์ฟฟรีครับ ไม่ข้ามครับตรงนี้ครับลอดตาข่ายครับ เอาละครับ นิกบางมดเสิร์ฟครับ นิกเสิร์ฟไปไหน หลังเท้าใส่นิดครับ นี่ครับเป็นเหลี่ยมซ้อมนะครับสนามพุทธบูชานะครับแต่ว่าเอาจริงนะครับเกมซ้อมก็จริงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ อยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับตะกร้อไฮไลท์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มี ช่อง YouTube นะครับไลฟ์สดเสร็จก็จะไปตัดต่อลง YouTube นะครับเอาละครับจานยุทธเสิร์ฟไปเน็ตเปิดแตกไปแล้วครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ
มันต้องฝืนหน่อยมันต้องฝืนหน่อยมันเตะง่ายมันก็ไม่เก่ง
เอาละครับ จานยุทธเสิร์ฟอีกเน็ตเปิดครับเปิดไปไหนครับยกขึ้นมาซุปเปอร์เท่ไม่ข้ามครับ โอ้ เนตเปิดไม่ออกครับตะกร้อครับ โดนจอแล้วครับตอนนี้ครับ ต่อแล้วครับจานยุทธเสิร์ฟ เปิดแตกไปอีกแล้วครับซุปเปอร์เนตครับ เปิดไม่ออกครับโอ้โหครับโดนจ่อแล้วครับตอนนี้ครับ3 แต้มติดครับ9แล้วครับ9-5ครับ จานยุทธจ่อที่เดิมแน่นอนครับ9-5โอ้ไม่ข้ามครับ เอาละครับมาดูนิกบางมดเสิร์ฟบ้างครับ
บอกกันเทตะกร้อแม่
เสิร์ฟหลังเท้าเปิด โดยกขึ้นไปครับ ตะครับเตะเอ้ายังอยู่ครับ เอาครับโดนเกี่ยวครับ ยังไงครับ โอ้โหมีบล็อกนะครับลูกนี้ครับ มีบล็อกนะครับเหลี่ยมนี้ครับ6-9ครับ6-9นิกเสิร์ฟมา จานยุทธโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับนิกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นเกมซ้อมนะครับ สนามพุทธบูชานะครับ เปิดเอาลากเล่นเองครับลูกนี้ล้นข้ามไปนะครับเอาเปิด ซุปเปอร์เทยังไง ซุปเปอร์เทเอาเนตเตะออกครับลูกนี้ครับโอ้ โหซุปเปอร์เนตครับเนตเตะออกเฉยครับลูกนี้ครับ เอาละครับ9-7ครับ เอาละครับนิกเปิดครับยกขึ้นมาครับซุปเปอร์เทครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ นี่นะครับเกมซ้อมก็จริงครับ นี่ครับมาดูเกมซ้อมซุปตาฝั่งทนครับ ต้องบอกซุปตาฝั่งทนครับ นี่นะครับโอ้โห นิกเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ8-9ครับ8-9เสิร์ฟโดเปิดครับ จานยุทธชงขึ้นไปครับ โอ้ติดบล็อกเต็มๆครับลูกนี้ครับโอ้ เน้นบล็อกดีมากครับลูกนี้ครับ ตีเสมอได้แล้วครับ9-9ครับ นิกเสิร์ฟครับ เสิร์ฟยอดโดเปิดหลังเท้าครับ เอ้าจานยุทธยังไงซุปเปอร์โดขึ้นเตะครับพับเน็ตเรียบร้อยครับโอ้ซุปเปอร์โดครับ โอ้โหขึ้นเตะครับลูกนี้ครับนานๆทีครับ เตะแก้ดีมากครับลูกนี้ครับโดครับ
6-2
9-8เอาครับนิกเปิดยกขึ้นมาครับซุปเปอร์เทกลางสนามครับเตะติดบล็อกออกครับลูกนี้ครับ เอาครับแต้มตอนนี้นะครับ8-9ครับ นิกเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ9-8ครับ โดเสิร์ฟครับ9-8ครับเกมซ้อมก็จริงครับ เอาครับเทเปิดยกขึ้นมาครับซุปเปอร์เทครับ โอ้โหเรียบร้อยดีครับ
อ๋อแม่ฟังว่องทำว่ามัน
ครับ โอ้โหโดเปิดครับ ยกขึ้นไปครับเอาครับตะครับ เตะใส่เน็ตแล้วครับเอาละครับ10-9แล้วครับตอนนี้ครับ10-9นิกเซิร์ฟเอาครับจานยุทธเปิดโดยกขึ้นไปครับ เอายังได้ครับ เปิดยกขึ้นไปครับเอาโดเล่นเองครับเล่นเองครับเรียบร้อยครับโอ้ ซุปเปอร์โดโชว์ครับลูกนี้ครับ โอ้โห
ปากไม่เล่าปากงงมากใจเรา ปางงไม่ปางงเจอ
เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนหนึ่งไลค์แชร์นะครับ
เป็นยังไงลูกศิษย์นางรอง
โดเสิร์ฟครับ9-10เน็ตเปิดครับโอ้โหเปิดได้นะครับยกขึ้นมาเองนะครับสวยงามครับแต่หยอดเดี๋ยว แต่หยอดดีมากครับเท่ครับ เอาละครับนิกบางมดเสิร์ฟครับ10-9เปิดนะครับโดยกขึ้นไปครับ ติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้โห บล็อกหนาเหลือเกินครับเนตครับ11-9ครับโอ้โหบล็อกสวยนะครับตรงนี้ครับ11-9นิกเสิร์ฟโดเปิดครับ ยกขึ้นไปครับ โดนบล็อกอีกแล้วครับโดนบล็อกอีกแล้วครับบล็อกหนาเหลือเกินครับเตะไม่ผ่านบล็อกครับ โอ้โห12-9ครับ โอ้โหโดนบล็อก2แต้มติดครับ
ถ้าจะเตะบอกลุง
9-12ครับ
แต่ว่าต้องเตะตั้งใจเตะนะ
โดเสิร์ฟครับ
เพราะว่าไปแย่งคนเตะตั้งใจเตะนะ
เอายังไงเอายังได้นะครับได้นะครับโดยกขึ้นไปครับ เอาละครับ10-12ครับ
ถ้าสามารถเตะไม่ได้ เราไม่มีอนาคต เออ พอแล้ว
เอา โอ้โห ถือว่าแก้ไขได้ดีมากครับเท่ครับ
นิ่งเลย
12-10
ปัง
นิกเซิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ
ต่อเข้ามาอีก
เสิร์ฟหนักมากครับลูกนี้ครับ
ปังนั่นแหละจะขึ้นถึงอยู่แล้ว
13-10เปิด
ต่ำลงอีกไหม
ยกขึ้นไปครับ โดนบล็อกอีกแล้วครับโอ้ยบล็อกหนาเหลือเกินครับเตะไม่ผ่านครับ
เตะ3 เมตร
เอาละครับ14นะครับ14-10ครับ
ปังโอ้ขาถึงแล้ว ขารีบลงเลย
14-10นิกเสือครับ เอาละครับ ไม่ผ่านบล็อกครับโอ้โห ติดบล็อกนิกเน็ตครับเน็ตบล็อกดีมากครับ เห็นว่าฝั่งนู้นชนะนะครับฝั่งนิกบางมดชนะนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศการซ้อมนะครับนี่นะครับหัวหน้าค่ายเกเอก็อยู่นะครับป๋าพงนะครับนี่นะครับวันนี้มาซ้อมกับป๋าเตี้ยนะครับ วันนี้จะมาลง สนามซ้อมกับป๋าเตี้ยนะครับนี่นะครับ วันนี้จะให้ซุปเปอร์โดนะครับยกให้ครับป๋าพงครับหัวหน้าค่ายเกเอครับ นี่นะครับ มาซ้อมไกลแท้แอดบัวขาวครับผมพอดีป๋ามาแลกข้ามกับป๋าเตี้ยครับเดี๋ยวนี้ครับนี่นะครับให้ซุปเปอร์โดยกให้ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ